กระทรวงวัฒนธรรมดิฉันเองก็ในฐานะผู้แทนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลค่ะในวันนี้เองนะคะในงานของ Thailand Biennale ที่ภูเก็ตในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะคะดิฉันก็เชื่อว่าทางสื่อมวลชนทางท่านศิลปินทั้งเครือข่ายเนี่ยคงจะทราบความเป็นมากันมาแล้วเพราะการเปิดตัวแถลงข่าวในเรื่องของศิลปินในรอบที่สองในวันนี้เนี่ยมีความเข้มข้นนะคะในการคัดเลือกซึ่งท่านรองเกษรเนี่ยก็ได้นำเรียนในที่ประชุมผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงประจำเดือนอยู่ในความก้าวหน้าแล้วก็ทราบว่าทุกครั้งเนี่ยความร่วมมือของภูเก็ตเนี่ยจะสูงมากโดยเฉพาะภาคเอกชนนะคะโดยการนำของท่านอัญชลีนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ได้รับทราบมาตลอดแล้ววันนี้เองก็เป็นการแถลงข่าวโดยกระทรวงเองเนี่ยนะคะเมื่อกำหนดหมุดหมายที่ภูเก็ตเป็นงาน ที่เราจะจัด Thailand Biennale ภูเก็ตแล้วเนี่ยนะคะก็ยังกำหนดหมุดหมายในงานอื่นๆไม่ว่าจะเป็นงานเทศกาลมหกรรมอะไรต่างๆเนี่ยรวมถึงการประกาศให้ภูเก็ตเองเราเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารก็แต่ละกรมในสังกัดกระทรวงก็จะลงมาจัดกิจกรรมที่นี่เพื่อให้ภูเก็ตเราเนี่ยเกิดกระแสของการรับรู้จนกว่าจะถึงงานเบียนเล่ในเดือนพฤศจิกายนชื่นชมและขอบพระคุณทางกลุ่มศิลปินเครือข่ายทั้งหมดที่ได้ร่วมกันจัดงานกับกระทรวงวัฒนธรรมโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย
ขอยินดีต้อนรับ ท่านผู้มีเกียรติทั้งหมดสู่จังหวัดภูเก็ตโดยเฉพาะยิ่งทางท่านอาจารย์นรินทร์ พร้อมด้วยศิลปินที่อยู่ด้านหน้าซึ่งจะขึ้นในช็อตต่อไปจังหวัดภูเก็ตเราพร้อมตั้งนานเลยเนาะ พร้อมตั้งแต่วันเราไปรับธงจากเชียงรายอ่ะ มันน่าจะต้องจัดวันพรุ่งนี้นะ <laughs> ก็เรื่องความพร้อมผมคิดว่าภูเก็ตเราพร้อมจริงๆนะผมเป็นคนมองด้วยส่วนใหญ่นะมองและให้กำลังใจนะครับ เอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางมาสู่จังหวัดภูเก็ตคิดว่าความพร้อมของภูเก็ตเรามีเต็มเปี่ยมนะครับเราผ่านการจัดงานระดับนานาชาติไปค่อนข้างเยอะ แต่สิ่งที่เราอยากจะเจอมากๆก็คือนี่แหละ เบียนนาเล่ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า ท่านคุณอัญชลีนี่จะเปิด Welcome Opening พร้อมกับท่านนายกอบจเนี่ยท่านเรวัตเนี่ยในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้นะครับปลายเดือนพฤศจิกาก็จะเป็นเรื่องของ Grand Opening ของกระทรวงวัฒนธรรม ศิลปินเริ่มจะเข้ามาช่วงนั้นในการนำชิ้นงานมาแสดง หรือการสร้างสรรค์ชิ้นงานต่างๆภาคีเครือข่ายของภูเก็ตเราพร้อมแล้ว ที่จะจัดงานมหกรรมศิลปะ สร้างสรรค์นานาชาติ ครั้งที่สี่นะในปี สองพันยี่สิบห้า ของประเทศไทยเรา จะนำนักท่องเที่ยวเข้ามาพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตค่อนข้างเยอะ ปีที่แล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวเข้าภูเก็ตเรา สิบสาม ล้านคนเศษแต่ในปีนี้เราจะได้ถึง ห้าแสนล้านบาทครับ ความพร้อมทั้งหลายทั้งปวงของจังหวัดภูเก็ต ผมขอยกให้ภาคีเครือข่ายทั้งหมดนำโดยทางสมาคมศิลป์ภูเก็ตโดยพี่อ่อนคุณอัญชลีนะครับ เราพร้อมไหมครับ พร้อมนะโอเคถ้าพร้อมแล้วผมก็จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ
จริงๆเป็นฝ่ายเลขานุการในการจัดงาน Thailand Biennale นะคะที่สอนดำเนินการโครงการดังกล่าวมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วค่ะ ทั้งสามครั้งที่ผ่านมารวมถึงครั้งนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันทวีความความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้น เราเปลี่ยนพื้นที่ทั้งสี่ครั้งนะคะ แต่ละพื้นที่นั้นมีความน่าสนใจแตกต่างกันออกไปเลยค่ะ ในส่วนจังหวัดภูเก็ตที่สอนในนามของกระทรวงวัฒนธรรมนั้นมีความภาคภูมิใจถึงความพร้อมความร่วมมือของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ตในทุกๆภาคส่วนนะคะ รวมถึงภาคส่วนราชการรวมถึงทางสมาคมหอศิลป์รวมถึงท่านผู้บริหารของ จังหวัดภูเก็ตไม่ว่าจะเป็นทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทางหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนค่ะ ให้ความร่วมมือกับกระทรวงวัฒนธรรมอย่างดีมาก เป็นความภาคภูมิใจที่กระทรวงวัฒนธรรมได้รับความร่วมมืออย่างดีค่ะ